สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์บ้านบึงสานะครับผม ณ วัดบ้านบึงสานะครับ เราจะมาบอกค่าตำแหน่งทางภูมิศาสตร์นะครับผม ค่า x ได้ 0412365 นะครับ พิกัดค่า y ก็คือ 1876609 สถานที่นี้เป็นสถานที่เก็บของโบราณที่เขาบอกว่ามีของโบราณอยู่ข้างในนะครับ เข้าไปดูเลยครับผม ผ่านมานะครับผม จุดแรกจะเป็นหางลูกระเบิดสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับผม ไม่รู้ว่ามันตกได้ไงนะครับ แต่เนี่ยเขาเก็บไว้ แล้วก็จะมีเขาควายโบราณนะครับ แล้วก็ถ้าแพนมาฝั่งนี้ก็จะเห็นโทรศัพท์รุ่นแรกของโรงเรียนดุสิตนะครับผม ที่สกลนคร รุ่นแรกก็จะมีทั้งหมดประมาณ 12 เครื่องนะครับ แล้วก็ผ่านมาฝั่งทางนี้จะเป็นเตารีดนะครับผม สมัยใช้แบบเตาถ่าน ก็มีหอยสังข์ด้วยครับตรงนั้น ก็จะเป็นขันเงินธรรมดาแล้วก็ตาชั่งนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกอาวุธในสมัยโบราณก็คือเขาเรียกว่าเส้นหมี่สำหรับใช้ใส่ในดินปืนนะครับผม อันนี้เอาไว้เกาะดินปืน เข้าปากกระบอกปืน ใช้สำหรับในการยิงสัตว์ครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษพวกวัตถุโบราณต่างๆนะครับผม ที่แตกหัก และส่วนทางนี้ก็คือเงินสตางค์นะครับผม ที่จะมีรูเจาะที่ตรงกลางเลยนะครับ นี่เราก็สังเกตได้ แล้วก็มีแบงค์เก่าด้วยครับ แล้วก็เป็นพวกผ้าซิ่น อันนี้ก็เป็นผ้าจีวร พวกสบง แล้วก็หมวกกันหนาวของพระอาจารย์ติ๊กถวายให้ครับ นี่ก็จะเป็นไหโบราณนะครับผม ที่เขาบอกว่าวัตถุบ้านบึงสาอายุ 2,500 ปีขึ้นไป แต่ยังไม่มีการตรวจสอบนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนพวกเหล็กที่เราเอาไปฝังดินแล้วแบบขึ้นสนิมปกตินะครับ อันนี้ก็จะมีรูปแบบหลากหลาย นี่ แล้วก็อันนี้ยิ่ง อันนี้แหละครับผม เขาบอกว่าเป็นขี้ไดโนเสาร์นะครับผม ขี้วัว <laughs> ศิลาดจากภูพาน แต่ดูครับเนี่ย ไดโนยังพิมพ์ไม่ถูกเลยครับ สระไอไม้ม้วนด้วยครับเนี่ย เขาแอบอ้างว่าอายุ 150 ปี เอ้ย 150 ล้านปีนะครับผม เขาก็จะเป็นหีบสมบัติกระต่ายขูดมะพร้าว ก็เชื่อแล้วครับ เป็นกระต่าย เป็นรูปกระต่ายเลยตัวนี้ โอเคนะครับผม ก็ไม่มีอะไรก็ วนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันหมดนะครับผม ก็จะเป็นพวกวัตถุโบราณ โอเคนะครับผม อันนี้ก็คือวัตถุโบราณในพิพิธภัณฑ์บ้านบึงสา ก็ขอจบการพามาดูแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม พวกเราชาวสังคมชั้นปีที่ 2 นะครับผม วันนี้เราได้มาลงพื้นที่ภาคสนามนะครับผม ในรายวิชาเครื่องมือภูมิศาสตร์นะครับผม นี่คือสถานที่ที่เราจะไปนะครับผม นี่คือป้ายบอกทางนะครับผม ใบเสมาโบราณนะครับผม นี่ก็คือความยากลำบากนะครับ จากเส้นทางที่เราต้องลงมาเพื่อไปศึกษาดูงานนะครับผม สวัสดีครับยายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไปดูใบเสมาครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มสังคมนะครับผม ชั้นปีที่ 2 ได้มาทำการศึกษาพิกัดทางภูมิศาสตร์นะครับ ของวิชาพิกัดภูมิศาสตร์นะครับผม เราจับได้พิกัด x นะครับผม 0408143 พิกัด y 1878515 นะครับผม ของสถานที่ใบเสมาโบราณนะครับผม สถานที่นี้ความสำคัญก็คือ เขาจะเอาไว้ใช้บวชนะครับผม เพราะว่าในสมัยก่อนมันไม่มีวัดนะครับผม ไว้ให้บวช เขาก็จะใช้พื้นที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ในการมาครั้งนี้ก็มีการขอขมาอะไรที่แบบได้เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าไม่มีผู้ที่มาให้ความรู้นะครับผม นี่ก็คือตัวอย่างของตัวที่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะมาดูตัวที่แบบล้มแตกหักตามกาลเวลานะครับผม นี่นะครับผม อันนี้คือล้มลงไปนะครับ แล้วก็แตกตรงบริเวณหัว ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเพราะธรรมชาติแหละ ไม่งั้นก็ลุงเพิ่นขี่รถไถชนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ น่าจะเป็นจากธรรมชาตินะครับผม โอเคนะครับผม ก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณเก้าใบนะครับผม แปดใบนะครับผม ใบเสมาโบราณ เก้านี่ผมหลงไปนับกับตัวที่แตกหักนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เรานักศึกษาเอกสังคมนะครับ ชั้นปีที่ 2 เราจะมาปักหมุดพิกัดทางภูมิศาสตร์นะครับ ในรายวิชานี้ก็คือนี่นะครับผม ของพญาเต่างอยนะครับผม พิกัด x ได้แก่ 0411828 ครับ แล้วก็พิกัด y ได้แก่ 1879024 นะครับผม